ขั้นแรกนะครับให้เรากดโปรแกรมของเมาส์ขึ้นมานะครับ เมาส์ที่ผมจะใช้อยู่มันจะเป็น เอ็ม ห้าห้า RGB Pro นะครับ ให้เราไปซื้อมาก่อนนะครับ ทีแรกมันจะมีโฟลเดอร์สีเหลืองตรงนี้อันหนึ่งนะฮะ ให้เรากดบวก เพื่อเป็นการสร้างโฟลเดอร์เปล่าขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ จะตั้งชื่อก็ได้นะ กดออกไปก่อนปุ๊บ ต่อมานะครับให้มาที่ Key Assignment นะครับ ให้เรามาที่เครื่องหมายบวกกดไปทีนึง เป็นการสร้างโฟลเดอร์ที่เรากำลังจะสร้างมาโครนะฮะ เลื่อนลงมาให้เราติ๊กคำว่ามาโครนะฮะ แล้วมาดูที่จุดเหมือนจะเป็นการบันทึกนะครับ ทีนี้มาดูที่เกม เราจะมาดูว่าช่อง skill ตรงนี้จะมีตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขศูนย์ นะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าโปรแกรมแล้วกดที่บันทึก กดไปทีนึงจึ๊ก จากนั้นให้กดเลขหนึ่งจนถึงเลขศูนย์นะฮะ แปด เก้า ศูนย์ กด ปิดบันทึกอีกทีนึงจึ๊ก แอนิเมชันจะเกินมาหนึ่งอย่างนะครับ เช่น ตัวล่างสุดเนี่ยมันจะบอกว่ามันเป็นการคลิก เรากดคลิกทีนึงนะครับ กดคลิกแล้วก็ปล่อยใช่ไหมครับ ให้เรากดที่คลิกล่างสุดตรงนี้นะครับ ให้เรากดคลิกซ้ายนะ กดคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็เลื่อนบรรทัดที่สาม เป็นการกดชิปแล้วก็กดคลิกซ้ายอีกทีนึง มันจะเป็นการคุมนะฮะ คุมทุกอย่าง ที่เรากำหนดไว้ ให้เรากดคลิกขวาแล้วกด delete ออกนะครับ delete event ออกนะครับ ทีนี้ ให้เรากดที่คำว่าเอ้ยให้เรากดที่เครื่องหมายขยายนะครับ มันจะขยายทั้งหมด ให้เราดูสังเกตดูที่นาฬิกานะครับ นาฬิกามันจะบอกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง millisec นะครับผม เอ็ม เอส นะครับผม ให้เราคลิกนะครับ ให้มันเป็นรูป ให้มันเป็นรูปแดกขาวแบบนี้นะครับผม แล้วกด ตัวเลขได้เลยนะครับ ว่าเราจะให้มัน delay เท่าไหร่นะครับ delay ที่เหมาะสมของ skill ทั่วไปนะครับ ผมจะ delay ไว้ที่ สิบ millisec นะครับ จะตั้งตามผมก็ได้นะครับ หรือทุกคนคิดว่ามันช้าไป จะตั้งเป็น หนึ่ง ก็ได้นะครับ หนึ่ง millisec นะครับ แต่ผมรู้สึกว่า สิบ millisec มันเพียงพอแล้วนะครับ ตั้ง สิบ นะครับ enter นะครับ หรือไม่ต้อง enter ก็ได้นะครับ กด สิบ แล้วก็คลิกอันต่อเลยครับ ที่มันเป็นรูปนาฬิกานะครับ แล้วก็ปรับให้มันเป็น สิบ millisec ทุกบรรทัดเลยนะครับผม ตรงที่เป็นนาฬิกานะครับ ปรับ สิบ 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 millisec นะฮะ สิบ แล้วก็ สิบ จากนั้นกดออกนะครับ กดออก จะกดที่ปุ่มขยายก็ได้นะครับ ต่อมานะครับให้ไปที่ Advanced นะครับ เปลี่ยน On Key Press นะครับ เป็น Toggle นะครับ แล้วก็มาที่ No Repeat เป็น Repeat or Repeat Constantly นะครับ หรือมันแปลตรงๆว่าทำซ้ำนะครับ ต่อมามาที่กดไปที่ Random เปลี่ยนตัวเลขศูนย์ตรงนี้นะครับ ทั้งสองช่องให้เป็นเลขหนึ่ง เป็นเลขหนึ่งนะฮะ ทั้งสองช่อง อ้าว เลขหนึ่งดิ ปึ๊บ ทีนี้ครับก็กลับมาที่หน้าต่างเดิม ไปที่ ให้เปลี่ยนตรงคีย์ตรงนี้นะครับ จะเป็นการตั้งปุ่มว่าเราจะให้มันไปคำอ่าไปเริ่มมาโครที่ตรงไหนนะครับ ผมจะเริ่มเป็นที่ปุ่มตรงนี้นะครับ มันจะแดกเป็นสีเทาๆจางๆนะครับ ให้เราเห็นว่าเราจะตั้งปุ่มตรงไหนนะฮะ เราก็กดที่คีย์นะครับ แล้วก็ตั้งที่ปุ่มที่เราต้องการที่จะให้มันไอให้มาโครมันทำงานนะครับ ก็มีเท่านี้ครับ ก็พับหน้าต่างลงไปที่หน้าเกมนะครับ ให้เราไปเลือกจุดฟาร์มเลยครับ ตามอิสระนะฮะ ผมก็จะเอาเป็นตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดขวดฟาร์มด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะเปิดหน้าต่างบอทไม่ได้ ตอนเปิดหน้าต่างบอทนะครับ ให้เราเอาระเบิดนะครับ ผมผมจะเป็น demo นะ ผมก็จะเอาระเบิดลากมาที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ skill ไม่จำเป็นครับ ถ้าเล่นคนเดียวนะฮะ มันจะไม่มีเลย มันจะมีแค่ skill เพิ่มคีย์เฉยๆ แล้วก็กด save นะครับ ทีนี้กด start นะครับ ตัวปุ่มเนี่ย เราตั้งไว้ที่หนึ่งจนถึงศูนย์ใช่ไหมครับ เราตั้งไว้ที่หนึ่ง millisec ก็ให้เราจัดการ skill ด้วยนะครับ สมมติว่าผมจะใช้เป็น skill นะ สมมติสมมตินะ ผมจะตั้ง skill ไว้เรียงแบบนี้เลย เพราะว่าเราตั้ง macro ไว้ตั้งแต่เลขหนึ่งจนถึงเลขศูนย์นะครับ มันจะกด macro นะครับ มันจะทำงานด้วย macro ที่เราตั้งไว้ อ่า แล้วก็เรียง skill ไปเลย เอ๊ะ ไม่ใช่ <laughs> นี่คือ skill ทั้งหมดของ demo นะครับ แล้วเราก็กดคำสั่งที่เราเซตไว้อะครับ กด macro ได้เลยนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ปุ่มด้านข้างซ้ายมือนะครับ ปุ่มนี้นะครับ กดปั๊บ อ่า มันก็จะทำงาน การทำงานของ macro ก็คือ เมื่อมันเล็งเป้าอะครับ มันจะยิง skill ทันทีเลย มันจะยิง skill จนกว่า monster ที่อยู่ที่มันล็อกเป้าไว้จนกว่า monster เอ้ยจนกว่า monster ที่มันล็อกเป้าไว้จะตายครับ แต่เวลาเราเซตให้มันเก็บของนะครับ มันก็ยังเก็บของได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะเป็นการ bot จบม่อนด้วย macro นะครับผมสำหรับ ตัวละครที่ งบน้อยนะครับ ก็คือไม่สามารถจบม่อนเร็วๆได้ เขาก็จะใช้ macro นะครับในการจบม่อนแทนนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นแบบที่สองนะครับ เรา มันจะฟาร์มเร็วกว่าเดิมนะครับ ผมจะเปลี่ยนให้มันปาระเบิดแทนนะครับ ให้เราเอาระเบิดมาไว้ที่ skill เลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ skill craft มันไว้ใกล้ๆกันนะครับ เลขสอง ไปที่หน้าโปรแกรมนะครับผมให้เราสร้างเหมือนเดิมนะครับ สร้างโปรไฟล์มา เอาลบออกก่อนแล้วกัน กดที่รูปบวก แล้วก็มาติ๊กที่ macro แล้วก็มาเลื่อนมาดูที่ช่องบันทึก กดบันทึกขึ้นมานะครับ มันจะเริ่มบันทึกใช่ไหม กด tab แล้วก็กดเลขหนึ่งเลขสองนะครับ จากนั้นให้กดให้กดปิดบันทึกครั้งหนึ่ง นะฮะ แอนิเมชันที่เกินมาเนี่ยมันจำเป็นครับ ก็ไม่ต้องไม่ต้องลบนะฮะ จากนั้นมากดที่ปุ่มขยาย ให้ปรับทุกอย่างเป็น สิบ millisec เหมือนเดิมนะฮะ ปรับแค่ตรงนาฬิกานะครับ อ่าแล้วก็กดออกไป ต่อมานะครับก็ไปที่ Advanced แล้วปรับให้มันเหมือนเดิมกับก่อนหน้านั้นเลยนะครับ Random แล้วก็ปรับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่ง กลับไปที่หน้าเดิม แล้วทีนี้ก็ไปตั้งค่า macro ครับ ตามที่เราต้องการเลยครับ ว่าเราจะให้มันไปอยู่ปุ่มไหนนะฮะ ผมให้มันอยู่ที่เดิมแหละนะฮะ ต่อมานะครับ พื้นที่ฟาร์มอ่ะ ค่อนข้าง จะต้องทัศนวิสัยอ่ะมันไม่ไปรบกวน ม่อนจุดอื่นๆ หรือจุดที่อยู่ใกล้ๆนะครับ อันนี้จริงๆนะครับ ผมจะลองไป test ดูก่อนนะครับ ที่เดิมนะฮะ วิธีแก้ปัญหาด้วยนะจะให้ดู ผมจะตั้ง macro ให้มัน ชิดมุมหน่อยนะฮะ ชิดชิดมุม ตรงนี้นะครับ ทีนี้ปักเสาตรงนี้นะครับผม สตาร์ท เวลาเราจะกด macro ให้ลูกศรนะให้มันไปชี้ที่ แถบ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ให้มันขึ้นเป็นให้มันขึ้นเป็นตัวเลข อี เอ็กซ์ พี นะฮะ จากนั้นกดกด start นะครับ กด start macro มันจะมีเสียง ยัง เสียงดังๆ กดเสียงกดปุ่มนะครับ วิธีปิดนะครับ ถ้ามันรบกวนนะครับ ก็ ปิดตรงเอฟเฟกต์นี้ครับ เลื่อนสุดเลยนะฮะ มันก็จะไม่มีเสียงนะฮะ แต่ถ้าคุณคิดว่าตัวละครน่ะมันมันปาเร็วเกินไปมันล็อกเป้าเร็วเกินไปแล้วมันไปเลื้อนที่อื่นนะครับ ให้เราลดความเร็ว อ่าคลิก ตรง millisec นะครับนี่ตรง millisec ปรับตรงนี้ให้เป็นห้าสิบแทนนะครับ ถ้าคิดว่ามันมันขยับแล้วมันไปเลื้อน ที่ฟาร์มจุดอื่นนะฮะ ปรับเป็นห้าสิบก็ได้นะครับ อ่าแล้วลองสตาร์ทดู ข้อดีก็คือมันฟาร์มเร็วนะครับแต่ข้อเสียก็คือ ของมันไม่ค่อยเข้าตัวนะครับวิธีแก้ก็คือเอาพระอีกตัวหนึ่งอ่ะมาตั้งบอทใกล้ๆแล้วให้มันเก็บของฮะ ตั้งให้มันเก็บของนะฮะ เอาอาชีพอีกตัวหนึ่งมายืนข้างๆแล้วก็ตั้งให้เขาเก็บของนะฮะเมื่อใดที่ตัวละครที่มันล็อกเป้าอยู่มันตายมันก็จะวิ่งไปเก็บของเหมือนเดิมครับ แต่ว่าตัวละครที่เรา สั่งให้มัน ปาเร็วครับเออสั่งให้มัน skill เร็วๆของมันจะเข้ากระเป๋ายากครับ อของเข้ากระเป๋ายากมาก จุดที่ผมแนะนำสำหรับ มาโครนะครับจะมีอยู่ จุดที่สามารถ ฟาร์มเร็วๆแบบล็อกเป้าได้นะครับจะมีตรง เจ็ด เอ นะฮะ อ่าแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับจะเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรง สอง บี นะครับ หรือว่าตรงมุมซ้ายล่างสุดของแมปปีนัวนะครับ อ่าลองกดดู อ่าผมกดสตาร์ทแล้ว มันมีแค่สองจุดนะครับปีนัว ข้อดีก็คือมันฟาร์มเร็วแต่ข้อเสียก็คือจำกัดการฟาร์มบางจุดนะฮะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำวิธีที่หนึ่งนะครับมันง่าย และมันทำให้เราจบม่อนเร็วด้วยครับ ต่อมานะครับเราจะมาสอนวิธีแบบที่สามนะครับแบบลงดันนะครับ ให้เรามาที่หน้าโปรแกรมนะครับแล้วก็กดบวกเหมือนเดิม แล้วไปติ๊กที่มาโคร กดบันทึกนะครับให้เรากดแท็บ แล้วก็ skill ที่เราต้องการจะกดนะครับมันจะมีแค่ผมจะมีแค่สองอันหนึ่ง สอง จากนั้นก็กดปิดบันทึก แอนิเมชันจะเกินมาอันนึงครับก็คือคลิกลบออกด้วยนะครับลบออกด้วย อันล่างสุดนะครับแล้วก็สามบรรทัดล่างนะครับลบออกนะ ไปที่ Advanced แล้วก็ตั้งให้มันต่อเนื่องเหมือนเดิมครับ Random แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง ทีนี้ผมจะตั้งให้มันมาโครครับที่ปุ่มเดิมนะฮะ ที่วิธีนี้นะครับคือเวลาเราลงดันนะมันจะล็อก monster ที่อยู่ข้างหน้า แล้วก็วิ่งไปทิ่มเลยนะครับวิ่งไปทิ่มเลย ทันเนี้ย ถ้า dungeon เนี่ยคือต้องสร้าง speed ก่อนนะครับถึงจะเข้าได้ ทีนี้คุณก็กดโปรแกรมเลยครับอ่ามันก็จะวิ่งไปเองนะครับ เอา โอ้ลืมไปครับผมยังไม่ได้ตั้ง อย่าลืมตั้งความเร็วมาโครด้วยนะครับ เป็นสิบ millisec นะครับ ปรับนาฬิกาด้วยลืมเลย สอง อ่าลองกดใหม่ แล้วก็วิ่ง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 อย่าลืมกดปลด ปลดมาโครด้วยนะครับเวลามันติดอะไรนะครับ เราค่อยกดใหม่นะฮะ ยิ่งถ้าเราไปตรงที่มันชุมเยอะๆนะครับ ถ้าเราเริ่มมาโครมันจะวิ่งไปเองครับมันจะวิ่งไปตีเองเลย เนี่ยครับสบาย พวก skill ก็เหมือนกันนะครับ skill ก็ทำได้เหมือนกันเอา skill มาเรียง อ่าแล้วก็ลองไปที่มาโคร ที่เราตั้งอันแรกครับ จะเป็นอันนี้ใช่ไหมครับ ให้เราเอาคลิกออกนะฮะเอ้ยไม่ใช่ ให้เราเพิ่มแท็บเข้าไปนะครับ กดบันทึกแล้วก็กดแท็บจึ๊กเห็นไหมมันจะเพิ่มมา กดปิดบันทึก มันจะเกินมาสามบรรทัดนะก็คือคลิกกันแหละแล้วก็ลบออกเหมือนเดิมฮะ ปรับตรงแท็บให้มันเป็นสิบ millisec เหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็กดมาโคร ที่เรากำหนดไว้ให้มันทำงาน อ่าลองกดดู อ่ามันก็จะวิ่งไป skill เลยใช้ได้ทุกอาชีพเลยนะครับไม่ว่าไม่ไม่ได้หมายถึงว่าต้องเป็น Demo นะครับ อาชีพอื่นก็ทำได้เหมือนกัน แต่ถ้ารู้สึกว่ามันติดอะไรเราก็ต้องคลิกพื้นด้วยครับ หรือปลดล็อก มาโครให้มันออกมานิดนึง ให้มันติด แล้วค่อยกดมาโครเริ่มใหม่นะ ก็จบไปแล้วนะครับวิธีสอนมาโคร เอ็ม ห้าห้า RGB Pro นะครับตัวนี้มันศักยภาพเรายังใช้ไปได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับมันยังทำอะไรได้เยอะ ก็ขอจบคลิปสาธิตวิธีการตั้งค่าฟาร์มแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย